สวัสดีจ้าสบายดีทุกทุกคนมาพบมาบอกกับเมพึ่งช่องกินไปทำไปไทยลาวอีกแล้วจ้ะอันมื้อนี้ เม่ผึ้งกสิมาเฮ็ดยำขนมจีนใส่อันหมูยออุบล เม่ผึ้งก็เตรียมของมาเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะแล้วเม่ผึ้งกสิมารีวิวน้ำปลาแดกทุกๆขวดเลยที่เม่ผึ้งกิน ก็คืออยู่ในตะกร้านี่เนาะจ้ะที่เห็นเมื่อกี้เนี่ย มาเฮามายำกันเลย แล้วก็สีอันแล้วก็สีเบาพื้นเรื่องปลาเรื่องน้ำปลาแดกทุกๆยี่ห้อน้ำจ้ะ บริยำใส่อันกระมังนะ เอาเอาเอากระมังมาวาง จักจักยี่ห้อบ่รู้ในนี่ หนึ่งสอง มีอันมีแปดยี่ห้อจ้าได้นี่นี่ที่พึ่งอันไม่พึ่งอัน มีอยู่เนาะอ่าบางขวดกับเบิดแล้วจ้ะแม่แม่พึ่งนะพึ่งสิเก็บขวดไว้ตอนครั้งล่าสุดคือกันซื้อมาแล้วก็กินเนาะจ้ะอันมันเบิดแต่ก็เลยอันบ่ได้ถิ่ม อันขวดมันเนาะแต่ว่าแม่พึ่งนี่กินน้ำปลาแดกขวดแบบนี้มา อ่าปีสองปีได้แล้วจ้ะตั้งแต่แบบว่า บ่ได้ทำงานยังอยู่แบบอยู่บ้านเลี้ยงลูกเนาะจ้ะก็สิซื้อเพิ่นเพิ่นว่า พวกน้ำปลาแดกขวดมาเฮ็ดส้มตำมาเฮ็ดยำอิหยังสิเนาะเพราะว่าแม่พึ่งมากินส้มตำมากินยำ อ่าถ้าสิแบบว่าถ้าแม่พึ่งเก็บไว้นะจริงๆตั้งแต่แบบว่าเริ่มซื้อน้ำปลาแดกขวดกินเนาะก็คือสิแบบบ่ต่ำก็แบบว่า หกเจ็ดสิบขวดแล้วจ้ะแต่อันนี้แม่พึ่งเพิ่งสิเก็บไว้คือครั้งล่าสุดก็คืออะไรเนี่ยทุกๆขวดทุกๆยี่ห้อเอามารวมไว้อยู่มองนี้เนาะจ้ะ อ่าของพิมพ์ดีพายนะถ้าแม่พึ่งจำบ่ผิดคือแม่พึ่งกินเบิดไปแล้วประมาณหกขวดของเพิ่นเนาะ นี่ก็สิมีบางอันก็สิมีเหลืออย่างละนิดอย่างละหน่อยโอเคเฮามายำกันเลยจ้ะเดี๋ยวยำแล้วตอนกินจังมาเบาเนาะจ้ะว่าอันน้ำปลาแดกของยี่ห้ออะไรแซ่บแล้วก็น้ำปลาแดกของยี่ห้ออะไรที่แบบว่า โอเคมายำกันเลยจ้ะ อัน เฮากินมาจนแบบว่า รู้หมดแล้วว่าแบบว่า น้ำปลาแดกยี่ห้ออะไรแซ่บน้ำปลาแดกยี่ห้ออะไรที่แบบว่ากินแล้ว คือแบบ เฮ็ดออกมาได้จังไรอะ มันบ่โอเคเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวจังมาเดี๋ยวจังมาเบาพื้นกันจ้ะเดี๋ยวเฮ็ดยำก่อน คืออันอันแสบกับอันบ่แสบก็มีในใจแล้วล่ะ ใส่ผงชูรสลงไปก่อน พริกป่น เฮ็ดยำแบบว่าง่ายๆจ้ะง่ายๆ เม่ผึ้งสิใส่อันน้ำกระเทียมดองลงไปน้ำ สามช้อนแล้วกัน น้ำปลาจ้ะ อีกนิดนึง อ่ะโอเค เม่ผึ้งสิใส่น้ำปลาแดกอันไทยคั่วเนาะค่ะยี่ห้ออันเนี้ยเพิ่นก็บ่ เขามีขายตามตามห้างจ้ะห้างพวกห้างบิ๊กซี่ท็อปหยังสิเนาะจ้ะ ของยี่ห้อนี้เม่ผึ้งก็กินของเพิ่นเม่ผึ้งสิกินขวดนี่แหละขวดแรก ที่บ่แม่นดาราบ่แม่นอันยูทูบเบอร์นะจ๊ะ น้ำปลาแดกลงไป สองช้อน เม่ผึ้งสิใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงจ้ะ อันต้มมันน้ำบ่ทันแล้วล่ะใส่น้ำนี่ลงไป อันหอมแดงซอยแล้วก็ผักชีใบเลื่อยเนาะจ้ะ ใส่ลงไปเลย บีบบักนาว สีสัน โอโอ นางเอกของเฮาก็คือ บ่ใส่บ่ไหลเนาะหมูยอ หมูยออุบล ว่าตั้งแต่ว่าอันเบาๆไป ลืมกดโทรศัพท์บ่เหรอ <laughs> ซิมมันก่อน อืม เม่ผึ้งจะไปใส่น้ำตาลด้วยจ้ะ โอเคแล้วอะ เปรี้ยวน้ำนิดนึง นวดหน่อยๆ อืมแซ่บอะ อืมแซ่บ อืม โอ้ย เมื่อยขาปวดหลังนั่ง อืมแซ่บไหม แซ่บแซ่บ อืม อืม เฮ็ดง่ายๆ ไม่ต้องมีหยังยุ่งยาก แซ่บจ้ะ อืม แซ่บ เเม่ผึ้งสิเก็บอันนี้ก่อน เดี๋ยวเเม่ผึ้งสิแอบไปกินน้ำกล่องอันนี้ เดี๋ยวเรามาเบาเรื่องน้ำปลาแดกกันจ้ะ แขนกินน้ำก่อน สิมาเบาเรื่องน้ำปลาแดกอันได้แสบอันได้บ่แสบ รีวิวจากคนกินน้ำปลาแดกอีดีเนาะจ้ะ เกิดมาแต่ท้องพ่อท้องแม่ก็กินน้ำปลาแดกเลย <laughs> เกินไป แบรนด์แดกของพิสุนารี แบรนด์ที่สองของพิมพ์ดีพาย ไอ้มัม ไอ้ไม้พี่ดมพร คูโนต ไอเพชรสหรัฐ สีดีพร พี่สุนารีขวดนี้มาแล้ว แล้วก็ไทยครัวเนาะตะกี้ที่เเม่ผึ้ง ใส่ไป แซ่บอ่าขวดเปล่านี่ข้างล่างจะเป็นขวดเปล่าของไอ้ไม้หลายที่สุดเลย ก็แสดงว่าของไอ้ไม้แซ่บที่สุดเลยเบานะอันเรื่องน้ำปลาแดกแซ่บบ่แซ่บนะอัน บอกจากใจจากแบบว่าคนมักกินส้มตำแบบคนลาวแท้ๆเลยเนาะจ๊ะ อร่อยที่สุดแซ่บที่สุดก็คือของไอ้ไม้พี่ดมพร ก็คือขวดนี้เนาะ ก็คือไอ้ไม้ขวดนี้ แล้วก็ แย่ที่สุดไม่อร่อยที่สุดที่ ที่เเม่ผึ้งกินนะแต่เเม่ผึ้งรู้สึกว่าโอ้โบนา โบนาแบบว่าโบนา บ่รู้ว่าสิบอกคำไรให้มันแบบว่าดูดีอะ <laughs> ทั้งที่มันบ่มันทั้งที่มันบ่แซ่บแต่ว่าก็รู้สึกแบบว่าอยากเบาให้มันแบบว่าซอฟต์ๆนะจ๊ะ เออเเม่ผึ้งอยากให้ปรับปรุงนะจริงๆก็คือ เเม่ผึ้งบ่รู้ว่าคนอื่นน่ะนะเขากินเนี่ยเขารู้สึกอย่างไร ใครเคยกินได้อย่างไรก็อันช่วยคอมเมนต์มาในเด้อจ้ะนี้ก็คือของครูโนดครูโนดเพิ่นกับเเม่ผึ้งเป็นแฟนคลับเพิ่นนะจริงๆครูโนดก็เป็นคนอีสานแท้ๆเลยเนาะจ้ะแต่ว่าเฮ็ดน้ำปลาแดกออกมาแบบมันบ่แซ่บเลยอะเเม่ผึ้งเคยเอามาตำส้มตำเคยเอาไปใส่แบบว่าแกงอ่อม แบบว่าบ่ไรเรื่องเลยอะบ่รู้ว่าเฮ็ดเพิ่นปรุงเพิ่นกินแบบนี้หรือจังไดบ่เข้าใจเนาะจ้ะจริงอ่าน้ำปลาแดกนี่สีน้ำปลาแดกก็บอกบอกเลยว่าคือสีน้ำปลาแดกใส่ในตำใส่ในยำอิหยังก็ ดูว่าเป็นน้ำปลาแดกสีมันแม่สีมันไหนะจ้ะ แต่ว่ารสชาติมันบ่โอเคอะคือมันจืด เอ่อใส่ตำบักหุ่งไปสองสามช้อนใหญ่ๆก็บ่มีรสชาติเลยอะ มันคือมันจืดอะมันบ่แซ่บเลยอะเฮ็ดมันบ่แซ่บมันบ่นัวเลยอะแต่ว่า อันที่ครูโนดเพิ่นเฮ็ดมานะ อันนี้กระเทียมดองเพิ่นเนี่ยโอเคอะแซ่บ เม่ผึ้งเม่ผึ้งเป็นคนที่แบบว่าบ่ค่อยได้กินเนาะจ้ะแต่ว่าพอว่าเอ่อลองชิมกระเทียมดองครูโนดเอามาอ่าใส่น้ำยำหรือว่ายำอิหยังจังซี่เนี่ยโอเคเลยอะเนี่ยของครูโนดเพิ่นโอเค แต่ว่าน้ำปลาแดกบ่โอเคจ้ะ เดี๋ยวก็ บ่โอเคแล้วก็อืมครูโนดเพิ่นขายแพงนะ จริงๆของครูโนดแค่แบบว่าสามร้อยเนี่ยเนี่ยสามแค่สามร้อยมิลเนาะสามร้อย มิล ใช่ไหมที่เขาพูดเนี่ย เนี่ยขวดแค่เนี้ยครูโน้ตขายอยู่ที่ห้าสิบบาทถึงห้าสิบห้าบาทนะ ถ้าเม่ผึ้งจำไม่ผิด คือแบบเม่ผึ้งสั่งมาสองอย่างนี่มันร้อยร้อยแปดสิบมั้ง อันนี้น่าจะเจ็ดสิบห้าบาทหรืออะไรถ้าเม่ผึ้งจำไม่ผิดนะจ๊ะเนี่ยเนี่ยขวดกระปุกเล็กสุดเนี่ยกระเทียม กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะ สามร้อยมิล นี่เนาะ ของครูของครูโน้ต แต่ของคนอื่นนะเขาจะแบบว่านี่อย่างของพี่สุนะ ของพี่สุไม่เม่เพิ่งซื้อในตลาดสดนะอันนี้แค่สามสิบห้าบาท ของพี่สุจะสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ โอเค นี่ของพี่สุอันนี้แค่ อันนี้อันนี้จะใหญ่กว่าของคุณโนตแล้วก็ของพิมพ์ริพายนะ อยู่ในตลาดนะเขาก็ขายแค่สี่สิบบาทเองอะของพิมพ์ริพายเนี่ยสี่ร้อยเลยอะสี่ร้อยคือเยอะเยอะยังไงก็เยอะกว่าของคุณโนต คือของทุกคนเยอะกว่าของคุณโนตหมดเลย แต่ของคุณโนตน้อยสุด แล้วก็ไม่อร่อย แล้วก็ขายแพง <laughs> เม่ผึ้งติดตามคุณโนตตั้งแต่ คุณโนตมี subscribe แค่ผู้ติดตามพันกว่าเนาะเม่ผึ้งติดตามเม่ผึ้งดูคุณโนตมาตั้งแต่ตอนนั้น แต่ว่าอันของพิมพ์ริพายนี่ เม่ผึ้งรู้แต่ว่าพิมพ์ริพายเป็นคนอีสานนะแต่ว่าพิมพ์ริพายเฮ็ดน้ำปลาแดกแซ่บ แซ่บอีหลีรองมาจากที่เม่ผึ้งบอกว่าแซ่บที่สุดก็คือของก็คือของไอ้ไม้ไอ้ไม้พี่ลมพรที่เม่ผึ้งแบบว่าที่หนึ่งในใจของเม่ผึ้งก็คือตำส้มตำเอามาอันเฮ็ดใส่แกงอ่อมใส่แกงหน่อไม้ของไอ้ไม้กระแสบเนี่ย ก็คือเม่ผึ้งให้ไอ้ไม้เป็นที่หนึ่งเนาะ เม่ผึ้งให้พิมพ์ริพายเป็นที่สอง อ่าระหว่างเอามาใส่ตำมะคุงอีหยังเสียพิมพ์ริพายนะ อันดับสองที่แซ่บอยู่ในใจเม่ผึ้ง อันดับหกเม่ผึ้งให้ซีรีพรซีรีพรก็แซ่บอยู่จ้ะนี่ก็สีประมาณแบบซ้ำๆกันน่ะแหละเนี่ย ก็สิบ่อันดับหรอกเนาะจ้ะก็สิอ่าซีรีพรก็สิแซ่บคือกันกับพวกของไอ้มัมของไอ้เพชรจังซี่เนาะจ้ะของพี่สุนารีแต่ว่าถ้าแกงอ่อมแกงหน่อไม้ที่แซ่บที่สุดที่ที่หนึ่งในใจของเม่ผึ้งก็คือของพี่สุนารีจ้ะ นี่ เอ่อ ที่เม่ผึ้งเคยกินมากับของตุกกี้เม่ผึ้งก็เคยกินมาแล้วแล้วก็ของอันอีสานพาสวกก็เคยกินมาแล้วกะแซ่บคือกันจ้ะ แต่ว่ากะบ่ค่อยโอเคบ่ค่อยถูกใจเม่ผึ้งอะนะกะกะพอกินได้แต่ว่า คือทุกยี่ห้อที่เม่ผึ้งเอามารีวิวนี่แซ่บโอเคจ้าอัน ของแบรนด์น้ำปลาร้าอันนี้อันนี้ เอ่อผ่านท่องเนาะจ้ะอ่าอันนี้น้ำปลาร้าปรุงสุกอันนี้ก็เหมือนกับตำบักหุ่งกะโอเคอยู่จ้ะแซ่บอยู่อ่าของเพิ่นใหญ่ที่สุดเลยแต่ว่าก็ถูกที่สุดอันนี้แค่มันลดราคาเม่ผึ้งซื้อมาแค่ยี่สิบห้าบาทเองนี่ห้าร้อยอะไร เอ็ม แอล ใหญ่ใหญ่ใหญ่ แล้วก็โอเคด้วยนั่นแหละจ้ะนี่แหละเนาะอันเม่ผึ้งกับมารีวิว น้ำปลาแดกถูกถูกยี่ห้อเลยจ้ะ ที่หนึ่งก็คือบอกนั่นแหละจ้ะก็คือให้ไอ้ไม้เนาะที่สองก็ให้พิมพ์ที่พ่ายไประวังแบบว่าน้ำปลาแดก ที่ตำบักหุ่งและแซ่บ โอเคจ้ามื้อนี้เม่ผึ้งก็สิมาบอกแค่นี้แหละเนาะเรื่องน้ำปลาแดกแซ่บบ่แซ่บเม่ผึ้งก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เม่ผึ้งด้วยนะจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเม่ผึ้งสิมาเฮ็ดอีหยังต่อไปจากมาเบิ่งกันอีกทีนึงถ้าผิดพลาดแบบไรก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้าไปแล้วไปแล้วเม่ผึ้งไปแล้วบ๊ายบาย